60ไม่ใช่ซะแล้วเจ้าภาพมาเติมครับเป็น 40,000 ถ้วนเลยครับ สงสัยจะตองศูนย์แล้วมั้ง
ไอ้เจ้าเมือง
พ่อมึงอะไม่เขียน
ข้าต้องกลับซะก่อน
ไว้มีโอกาสไม่เจอกันแน่เชียร์
โชคดี
โชคดีพี่
ไปแล้วไปหนึ่งแล้ว
จะกลับได้ไง ต้องมารักลูกสาวที่ราชครูเอาไว้ดิ
คุยกับใครวะเนี่ย
ไอ้ครั้นว่าเราจะ กลับไปเลยก็กลัวว่าพลิกเพลินจะเป็นอันตรายแล้วกลัวใครจะมาจีบไม่ได้ก่อนจะกลับ ต้องฝากไว้ดูแลซะก่อนฝากคนที่ไว้ใจได้ไว้ดูแลเผื่อจะปลอดภัย นะ ศรรามฝากไว้ก็งั้นน่ะ อายุเท่านี้ยังทำอะไรไม่เป็นเท่าไหร่ โอ้ อายุสีเงินไม่ฝากดีกว่า ไอชุดสีแดงดีกว่าหน้าตามันหมาโง่ดี เฮ้ยไอ้ คิเล ไอ้ลูกไม่รอ พระเทพบุตรครับ
อะไรพี่ครับ มีแล้วหมอฉันนะใช้
ไหน มา นี่หน่อยนี่หน่อย
ฮะ เอาแล้วไม่กลับเหรอ
คุณเดินตังหมด ข้าพเจ้ามีเรื่องจะบอก
มีเรื่องจะบอก
มาอยู่ที่นี่แอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
แอบรักผู้หญิงอยู่คนคนหนึ่ง
ใช่
อุ้ยเหมือนหมอฉันเลย
จริงเหรอ
จริงๆก็ลงไปแจกลงไปเจอเขาถูกใจเลยชอบ
นายแอบรักใคร เขานั่งอยู่ไหน
นั่งอยู่แถวๆเนี้ย
จะรู้ไหมล่ะ
ไปชี้ตรงตัวเขาเดี๋ยวเขารู้ตัวไง
เอาบอกรูปพรรณสันฐานมาก็ได้
เป็นรูปร่างลักษณะแบบผู้หญิงไทยรูปร่างอวบๆ
โอ้ไม่อ้วนไม่หอม ยังไง
ก็อวบไง
อวบแล้วไง
อวบๆเนี่ยล่ะผมนี่ทำเป็นลอนๆ
ฟังเป็นร้อนๆแล้วไง
ใส่เสื้อสายเดี่ยว
โอ้แสดงว่าเป็นผู้หญิงเปรี้ยวอะสิ
ก็ไม่เปรี้ยวนะมันไม่สายเดี่ยวเส้นเล็กนะเป็นสายเดี่ยวเส้นหนา เดี่ยวเส้นหนา
ไอตัวใส่เสื้อกล้ามเปล่า
ไม่ใช่ใส่เสื้อนี่แล้วก็ใส่กระโปรงสไตล์ปั๊มมี่
โอ้ปามี่ก็ยาวเลยยาวยันข้อเท้าเลย
ยาวๆ ประมาณตะตุ่มอะ
โอ้ แสดงว่านายชอบแนวอินดี้อินดี้หน่อย
ใช่ใช่ดีดีแล้วก็กระเป๋านี่ไม่ค่อยจะใช้
เอ้ยหลุยกุชชี่
ไม่
วิกตอง ทำไมอ่ะไม่ใช้ใช้อะไร
ใช้ตะกร้าสาน คนไทยไงอนุรักษ์ของไทย
นี่เขาเรียกว่าคนดี
แต่อาจจะมีดูแล้วเป็นเหมือนลูกครึ่งนิดๆ
ทำไมวะ
เพราะลูกครึ่งเนี่ยเขาจะไม่ใส่ไอ้นี่เจอไหน
จะโนบา
โนบา
โนบา
เห็นชัดเลยเพราะว่านมยาจะนี่เลย
นั่นมันคนมีอายุ
เหมือนเราอะ
ทำไมเหมือนตรงไหนอะ
ถ้าเราชอบคนมีอายุอะหยอด
รู้ดีหลอด
เรียกทำไมอ่ะ
ฉันแอบรักผู้หญิงคนหนึ่งลูกสาวท่านราชครูพี่เพลิน
เอ้า
ฉันฝากนายไปดูแลก่อน
แล้วไม่ บอกขอครูไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องกลับแผ่นดินซะก่อน ฉันต้องกลับแผ่นดินซะก่อน
กลับทำไมอ่ะ
กลับไปครองแผ่นดินซะก่อนแล้วฉันจะกลับมารับเพื่อไปแต่งงานในเมืองมันจะได้สมฐานะได้สมศักดิ์ศรีหน่อย
แล้วเขาบอกครูไปเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ฉันอายเขา เข้าใจไหม ฉันฝากนายไว้ดูแลด้วย ฉันไปก่อนขอบใจ
ลิเกโรงนี้พระเอกแม่งปากเหม็นวะ
พ่อครับ
ว่าไง
มีเรื่องจะบอก
มีอะไรลูก
วันนี้ไพขอไม่อยู่บ้านวันนะพ่อ
ไม่อยู่บ้าน
อาจจะไม่กลับมาก็ได้กลับเช้าเลย
ไอ้แก
เช้า
มีธุระส่วนตัว
มึงไปไหนจังเลยมึงไม่ห่วงพ่อมั้งไงฮะ
พ่ อโตแล้วดูแลตัวเองได้
ก็นั่นแหละก็สมควรที่จะดูแลเขามั่ง
ไปก่อนนะครับพ่อครับ
กลับบ้านกลับช่องมั่งสิลูก
กลับสิครับ
มึงนี่กลับเช้าตลอดเลยฮะ
เอ้า ไพรอตักบาตร
โอ้โห
พระเดินบิณฑบาตตี 5ไพรอทุกวันเลย
หน้ามึงไม่น่าทำบุญเลยนะลูกนะ
จะทำบาปตอนนี้ฮะ
มึงไปไหนจัง มึงไปไหนจังเลย
เอ้ากูมีนัดกับหัวใจกูไปก่อน
ไปไหน
กูเด็กแว้น
ฮะ
เด็กแว้นเด็กแว้น
มึงขับมอไซค์แว้นเนี่ยนะ
นี่ โอ้หน้าวัดสว่างอารมณ์เป็นกูแว้นทุกวันเลย
มึงเนี่ยนะ
มึงไม่เห็นนะดิ
กูเห็นเรื่องจริงปั่นจักรยานยังล้มเลยมึงอะ
อันนั้นมันเพิ่งหัดตอน5 ขวบเดี๋ยวมาไปก่อน ดูกูมาทองมึงให้ดี <laughs> วันเลาะนิเลศนัย ไปก่อนนะแม่ ไม่บอกดีกว่าว่าจะไปไหน นี่ถ้าอยากรู้ว่าจะไปไหนนะตามมาเดี๋ยวพาไปดู
พวกมึงบ้าอะไรบิ๊ก
แสงคำเมืองราชบุตร
เป็นเยอะ
ในเวลานี้ครูคิดว่าถึงเวลาแล้วลูก ที่เจ้า จะต้องกลับสู่แผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้า นั่นก็คือแผ่นดินนครธม หากเจ้าเดินทางคนนครธมไปราใด สิ่งที่ครูคิดไว้มันไม่คลาดเคลื่อน มันจะต้องมีศึกสงคราม เหยียบย่ำถึงลานนาไทยอย่างแน่นอน แต่ครูอยากให้เจ้าจำไว้นะ
พระครู
หากศึกนครธมยกทัพถึงลานนาไทย แม่ทัพแห่งลานนาไทยที่จะรับศึก ก็คือข้า คุณวิชัยจำไว้
ดูหงุดหงิดหงุดหงิดสงสัยเดือนนี้เมนจะไม่มา ถวายบังคมพระยาองค์ราชบุตรแสงคำเมือง
ว่าไงฮะณเดชน์ มารอนานแล้วหรือยัง
โอ้นานแล้วพระองค์ท่านมาแต่เมื่อวันก่อนน่ะมาหาพระองค์ท่านจะรอพระองค์ท่านเรียนจบเพราะว่าหม่อมฉันเนี่ยได้รับจากคำสั่งจากเสด็จพ่อพระองค์ท่านถ้าเรียนจบเวลาใดให้กลับแผ่นดินใหญ่ด่วนพะยะค่ะ
เป็นคำสั่งจากพระบิดาพญาผานอนนั่นเหรอ
ใช่พะยะค่ะ
ขอบใจเจ้ามากนะ ถ้าอย่างนั้นเจ้าเดินทางกลับสู่แผ่นดินนครธมไปก่อน
เอ้า
วันพรุ่งนี้รุ่งเช้า เราแสงคำเมืองจะรีบเดินทางกลับสู่นครธมทันที
ก็ไม่กลับพร้อมกันเลยพระองค์ท่าน
วันนี้เนี่ยเรายังไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เรายังมีธุระอีก
อ๋อมีธุระ
ใช่
เริ่มโตแล้วเริ่มมีธุระแล้ว
อย่าเดินมากเลยถุงเท้าขาดรู้เนี่ย
ไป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 โชคดีนะพงษ์ท่าน
ซื้อใหม่ก็ได้ ขาดซ้ำเลย เราแสงคำเมืองยังกลับไปไม่ได้หรอก เพราะว่าตอนนี้ เราแสงคำเมืองแอบลักลอบได้เสียกับพี่เพลง ลูกสาวของท่านราชครูขุนพิชัย พรุ่งนี้เช้า เราแสงคำเมืองจะต้องเดินทางกลับสู่แผ่นดินนครธมแล้วด้วย วันนี้เราตั้งใจเอาไว้ จะเป็นไปได้ดีอย่างไร เราแสงคำเมือง จะต้องไปบอกพี่เพลเมียรักให้รู้ให้ได้ ว่าผัวแสงคำเมือง จะต้องเดินทางกลับสู่แผ่นดินนครธมแล้ว เล่นกับรักเล่นกับไฟ เมื่อใกล้ตัว เล่นกับรักเล่นกับไฟ เมื่อใกล้ตัว ร้อนระรัว อกเราวง เฝ้าคุณเคืองต้องจากลูกจากเมีย และเข้าเมืองต้องจากลูกจากเมีย และเข้าเมืองกลัวเกิดเรื่องเลวร้าย ใจ ไม่ดี
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือนะครับที่มอบให้กับผู้นำทีมงานของเรานะครับ เอาสำหรับท่านใดครับที่รู้ว่าทำลูก